สำหรับต้น นักศึกษาหนุ่มปี2ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว อาเมฆคือผู้ชายที่เป็นแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบในชีวิตของเขามาเสมอ อาเมฆเป็นเพื่อนสนิทของพ่อที่มีบ้านรั้วติดกัน แม้จะเป็นคนละสายเลือด แต่ความผูกพันที่มีมาตั้งแต่เด็กทำให้อาเมฆดูเหมือนคนในครอบครัว ทว่าเมื่อต้นเติบโตขึ้น ความชื่นชมแบบเด็กๆ ก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความโหยหาที่ยากจะอธิบาย
ต้นแอบมองแผ่นหลังกว้างของชายวัยทำงานที่ดูดีทุกกระเบียดนิ้วคนนี้มานาน สายตาที่มองอาเมฆรดน้ำต้นไม้ในตอนเย็น หรือตอนที่อาเมฆนั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือในสวน มันเต็มไปด้วยความปรารถนาที่ต้นต้องคอยสะกดกลั้นไว้ เพราะเขารู้ดีว่า เส้นแบ่งคำว่า อา หลานนั้น มันค้ำคออยู่
โอกาสที่ต้นไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อพ่อกับแม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ1 เดือน และตัดสินใจให้ต้นย้ายไปพักอยู่ที่บ้านอาเมธชั่วคราว เพื่อความสะดวกในการเดินทางไปมหาวิทยาลัย และเพื่อไม่ให้ต้นต้องอยู่บ้านคนเดียว ฝากดูแลเจ้าต้นด้วยนะเมฆ มันโตเป็นหนุ่มแล้วแหละ แต่ยังซุ่มซ่ามเหมือนเดิม พ่อฝากฝังไว้ด้วยรอยยิ้ม
วินาทีที่ต้นลากกระเป๋าเข้าสู่ตัวบ้านของอาเมฆ กลิ่นน้ำหอมแนวไม้ป่า วูดดี้ ที่นุ่มนวลและสุขุม อันเป็นเอกลักษณ์ของอาเมฆก็พุ่งเข้าจมูกทันที มันเป็นกลิ่นที่ทำให้ต้นรู้สึกปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกัน ใจเขากลับเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้ ห้องนอนข้างบนอาทำความสะอาดไว้ให้แล้วนะต้น เย็นนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม อาเมฆถาม พลางวางมือบนไหล่ของหลานชายตัวดี สัมผัสอุ่นๆจากฝ่ามือหนา ผ่านเนื้อผ้าเช็ดตัวทำเอาต้นหน้าร้อนเผา
คืนแรกในบ้านที่แสนเงียบสงบ ต้นนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียง จิตใจเขาล่องลอยไปถึงห้องนอนที่อยู่ถัดไปเพียงไม่กี่ก้าว เสียงน้ำจากฝักบัวบอกให้รู้ว่า อาเมฆกำลังอาบน้ำอยู่ จินตนาการของเด็กหนุ่มวัยเจริญพันธุ์เริ่มเตลิดไปไกล เขาเผลอนึกถึงรูปร่างกำยำและหยดน้ำที่เกาะอยู่บนผิวสีแทนของชายหนุ่มรุ่นอา ความโหยหาที่เก็บกดมาตลอดหลายปี พุ่งขึ้นถึงขีดสุด
ด้วยความเผลอตัว หรืออาจจะเป็นเพราะอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ต้นลุกจากเตียงแล้วเดินไปเคาะประตูห้องนอนของอาเมฆในเวลาเกือบเที่ยงคืน อาเมฆครับ ต้นมีเรื่องอยากปรึกษา เมื่อประตูเปิดออก อาเมฆยืนอยู่ตรงหน้าในสภาพสวมเพียงกางเกงนอนขายาวตัวเดียว เผยให้เห็นแผงอกกว้างและกล้ามท้องที่เป็นระเบียบ มีอะไรเหรอต้น นอนไม่หลับแล้วเรา อาเมฆถามด้วยความเป็นห่วง
ต้นมองสบตาคมกริบคู่นั้น ก่อนจะตัดสินใจพูดความในใจที่ขังไว้มานาน ต้นไม่ได้มองอาเป็นแค่อามานานแล้วครับ อาเมฆรู้ไหมว่าต้นรู้สึกยังไง ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่อาเมฆจะกระตุกยิ้มที่มุมปาก สายตาที่เคยมองอย่างเอ็นดู บัดนี้เปลี่ยนเป็นสายตาของผู้ชายที่จ้องมองเหยื่อ รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา อาไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นนะต้น ถ้าข้ามเส้นมาแล้ว อาไม่ให้กลับไปเป็นหลานคนเดิมแล้วนะ อาเมฆดึงร่างของหลานชายเพื่อนเข้ามาในห้อง ก่อนจะปิดประตูและล็อกอย่างแน่นหนา บทเรียนบทแรกที่อาข้างบ้านมอบให้กับนักศึกษาหนุ่มในคืนนั้น ร้อนแรงและซาบซ่านเกินกว่าที่ต้นจะเคยจินตนาการ สัมผัสที่เชี่ยวชาญและดุดันของผู้ใหญ่ทำให้ต้นแทบจะสำลักความสุข ความลับครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ภายใต้บ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนคิดว่าปลอดภัยที่สุด หลังจากค่ำคืนที่ความลับถูกเปิดเผย บรรยากาศภายในบ้านหลังใหญ่ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้ในตอนเช้า ต้นจะยังคงต้องตื่นไปเรียนมหาวิทยาลัยตามปกติ แต่อาเมฆที่เคยเป็นเพียงอาผู้แสนดี กลับกลายเป็นคนเดียวกับที่มอบสัมผัสเร่าร้อนให้เขาเมื่อคืน ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจของเด็กหนุ่มวัย 20 ปีกำลังต่อสู้กับความโหยหาที่เพิ่มทวีคูณขึ้นทุกวัน ตั้งใจเรียนนะเรา เลิกเรียนแล้วรออาที่เดิม เดี๋ยวอาไปรับ อาเมฆพูดขณะที่ขับรถไปส่งต้นหน้าคณะ สายตาคมที่มองมานั้นแฝงไปด้วยความหมายที่ทำให้ต้นใจสั่น มือหนาเอื้อมมาบีบมือต้นเบาๆ ก่อนจะปล่อยให้เด็กหนุ่มลงจากรถ ต้นเดินเข้าตึกเรียนไปด้วยใบหน้าที่แดงซ่าน ความตื่นเต้นที่ต้องเก็บงำความสัมพันธ์ลับนี้ไว้จากสายตาเพื่อนฝูงในมหาวิทยาลัย มันกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจกำลังทำงานหนักกว่าการสอบครั้งไหนๆ
เมื่อกลับมาถึงบ้าน พื้นที่ส่วนตัวของอาหลานก็กลายเป็นสนามประลองอารมณ์ที่แสนซาบซ่าน ต้นไม่ได้ขัดขืนอีกต่อไป เขากลายเป็นเด็กหนุ่มที่อยากรู้อยากลอง และอาเมฆก็เป็นครูสอนบทเรียนนอกตำราที่เชี่ยวชาญที่สุด ในช่วงค่ำขณะที่ต้นกำลังนั่งทำรายงานอยู่ในห้องนั่งเล่น อาเมฆเดินเข้ามาซ้อนหลัง แล้วก้มลงจูบที่ต้นคอขาวอย่างแผ่วเบา กลิ่นน้ำหอมที่ต้นหลงไหล ผสมกับกลิ่นสบู่หลังอาบน้ำของอาเมฆทำให้อารมณ์ของนักศึกษาหนุ่มเตลิดไปไกล
อาครับ ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวคนผ่านไปมาจะเห็น ต้นท้วงเสียงสั่น เมื่อมือหนาเริ่มซุกซนภายใต้เสื้อยืดตัวบาง กระจกมันมืด มองไม่เห็นหรอกต้น อีกอย่าง อาอยากให้เรารู้ว่าอาหลงเราแค่ไหน อาเมฆกระซิบตอบด้วยเสียงทุ้มพร่า
อาเมฆอุ้มร่างของต้นขึ้นไปวางบนโต๊ะไม้ตัวยาวกลางห้องโถง สัมผัสที่ดุดันและเอาแต่ใจของผู้ใหญ่ทำเอาต้นแทบจะสำลักความสุข ทุกจังหวะที่อาเมฆรุกเร้าเต็มไปด้วยความช่ำชองและหนักหน่วง ทำให้เด็กหนุ่มไว้สดใสต้องโอบรัดร่างหนาไว้แน่นเพื่อหาที่ยึดเหนี่ยว เสียงลมหายใจหอบถี่สอดประสานกันท่ามกลางความเงียบของบ้านหลังใหญ่ ความลับครั้งนี้มันทั้งเสียวซ่านและอันตรายเกินกว่าจะหยุดยั้ง แต่ท่ามกลางความสุขสม ต้นก็ยังมีความกังวลอยู่ลึกๆ เมื่อพ่อของเขาโทรศัพท์มาถามไถ่เรื่องเรียน และกำชับให้อาเมฆดูแลต้นให้ดี ฝากน้องด้วยนะเมฆ พี่ไว้ใจเราที่สุด เสียงของพ่อในโทรศัพท์เปรียบเหมือนน้ำเย็นที่สาดใส่กลางใจต้น ความเชื่อใจที่พ่อมีให้อาเมฆคือสิ่งที่ต้นรู้สึกผิดที่สุด เขาเป็นนักศึกษาที่โตพอจะรู้ความจริง ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเพียงใด หากความลับนี้แตกออกไป อาเมฆอาจจะสูญเสียทั้งงานและมิตรภาพที่สร้างมาทั้งชีวิต
กลัวเหรอต้น อาเมฆถามขึ้นหลังจากบทรักจบลง เขาเห็นแววตาที่วูบไหวของคนรักตัวน้อย ต้นกลัวพ่อเสียใจครับ กลัวอาจะเดือดร้อนเพราะต้น อาเมฆดึงต้นเข้ามาจูบที่หน้าผากอย่างหนักแน่น ฟังอานะ ต้นโตพอที่จะเลือกทางเดินตัวเองแล้ว และอาก็โตพอที่จะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น อย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่มาถึงเลยนะคนดี คำยืนยันของอาเมฆช่วยให้ต้นคลายกังวลได้บ้าง แต่ลึกๆ เขาก็รู้ดีว่า พายุลูกใหญ่กำลังจะพัดเข้าหาพวกเขาในวันที่พ่อกับแม่เดินทางกลับมาถึง และวันนั้นคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่า ความรักหรือความถูกต้อง สิ่งไหนจะมั่นคงกว่ากัน ความสงบสุขในบ้านหลังใหญ่มักจะผ่านไปเร็วเสมอ เวลา1 เดือนที่ต้นย้ายมาอยู่กับอาเมฆกำลังจะหมดลง พร้อมกับข่าวที่ว่า พ่อกับแม่ของเขาจะกลับถึงไทยเร็วกว่ากำหนด1 สัปดาห์ สำหรับต้นแล้ว ข่าวนี้ไม่ใช่ความยินดี แต่มันคือนาฬิกานับถอยหลังที่เตือนว่า เวลาแห่งความสุขในพื้นที่ลับกำลังจะจบลง
คืนสุดท้ายก่อนที่บ้านหลังข้างๆ จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นนอนซบอยู่บนอกแกร่งของอาเมฆในห้องนอนที่คุ้นเคย แสงจันทร์ที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาทำให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลของเด็กหนุ่ม อาเมฆครับ ถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป อาจะยังอยู่ข้างต้นไหม ต้นกระซิบถาม พลางใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปตามรอยสักจางๆ ที่แขนของอาข้างบ้าน
อาเมฆกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น เขาจูบลงที่กลุ่มผมของต้นอย่างแสนรัก ต้นเป็นนักศึกษาปี2แล้วนะ เป็นผู้ใหญ่พอที่จะรู้ว่าความรู้สึกของเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องชั่ววูบ อาก็เหมือนกัน อาไม่เคยคิดจะให้เรื่องของเราจบลงแค่ที่บ้านหลังนี้ คำยืนยันที่หนักแน่นนั้นตามมาด้วยบทรักที่ลึกซึ้งและอ่อนโยนที่สุดเท่าที่อาเมฆเคยมอบให้ มันไม่ใช่แค่ความเสียวซ่านคำกาย แต่มันคือการแลกเปลี่ยนคำมั่นสัญญาผ่านสัมผัสที่ตราตรึงไปถึงหัวใจ
เช้าวันต่อมา เมื่อรถของพ่อเลี้ยวเข้าสู่รั้วบ้านข้างๆ หัวใจของต้นเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาข้างนอก เขาเดินตามอาเมฆไปต้อนรับพ่อกับแม่ด้วยขาที่สั่นเทา พ่อเดินเข้ามาตบไหล่อาเมฆด้วยความรักใคร่ ขอบใจมากนะเมฆที่ดูแลเจ้าต้นให้ พี่ซื้อของฝากมาเพียบเลย คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงใจต้นจนเขาต้องก้มหน้าหลบสายตา
ทว่าอาเมฆกลับไม่ได้หลบเลี่ยง เขาขออนุญาตคุยกับพ่อและแม่ของต้นเป็นการส่วนตัวในห้องนั่งเล่น ทิ้งให้ต้นยืนรอด้วยความกระวนกระวายใจอยู่ข้างนอก นานนับชั่วโมงที่ต้นได้ยินเสียงพูดคุยที่เคร่งขรึม สลับกับความเงียบที่น่าอึดอัด จนกระทั่งประตูห้องเปิดออก พ่อเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตามีร่องรอยของการครุ่นคิดอย่างหนัก
ต้น เข้ามานี่ลูก พ่อเรียกด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ เมื่อต้นก้าวเข้าไปในห้อง เขาเห็นอาเมฆคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพ่อและแม่ มือหนาของอาเมฆยื่นมาจับมือต้นไว้ทันทีที่เด็กหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ พี่ครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่บอกพี่ก่อน แต่ผมยืนยันคำเดิมว่า ผมรักต้น และผมจะดูแลน้องในฐานะคนรัก ไม่ใช่แค่ในฐานะหลานอีกต่อไป
พ่อถอนหายใจยาว ก่อนจะมองมาที่ลูกชาย ต้น แกโตแล้วนะ แกเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว พ่อห้ามความคิดแกไม่ได้หรอก แต่อยากให้แกรู้ว่าอาเมฆเขาพิสูจน์ให้พ่อเห็นความจริงใจ เขาบอกว่าเขายอมสละทุกอย่าง แม้แต่มิตรภาพกับพ่อ เพื่อที่จะได้ปกป้องแก คำพูดของพ่อทำให้น้ำตาของต้นร่วงหล่นออกมาด้วยความตื้นตัน อาเมฆไม่เคยทิ้งเขาให้เผชิญหน้ากับความจริงเพียงลำพังเลย
ถ้าลูกตัดสินใจเลือกทางนี้ แม่ก็คงไม่ห้าม แม่พูดเสริมพร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยน แต่อาเมฆต้องสัญญานะ ว่าจะรอจนกว่าน้องจะเรียนจบ และให้ความสำคัญกับการศึกษาของน้องเป็นอันดับหนึ่ง ผมสัญญาครับพี่ ผมจะดูแลต้นให้ดีที่สุด ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องหัวใจ อาเมฆตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือด้วยความดีใจ
บทสรุปของความลับที่เคยซ่อนอยู่ใต้เงาอาข้างบ้าน จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่เปิดเผยและสง่างาม รั้วบ้านที่เคยกันระหว่างสองหลัง ถูกเปิดออกเป็นประตูเชื่อมถึงกัน ต้นยังคงทำหน้าที่นักศึกษาที่ดีและขยันเรียนเพื่ออนาคต โดยมีอาข้างบ้านที่ผันตัวมาเป็นแฟนหนุ่ม คอยรับส่งและให้กำลังใจอยู่เสมอ
ในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนพรำ ต้นนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องของอาเมฆที่ไม่ได้ล็อกประตูอีกต่อไป อาเมฆเดินเข้ามาสวมกอดจากด้านหลัง และจูบที่ซอกคอเบาๆ ต้นหันไปยิ้มให้คนรัก ความลับที่เคยเสียวซ่านและหวาดกลัว บัดนี้ได้กลายเป็นความสุขที่มั่นคง แสงสว่างได้ขับไล่เงามืดออกไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงคนสองคนที่พร้อมจะจับมือกันเดินสู่อนาคต ไม่ว่าวัยจะต่างกันแค่ไหนก็ตาม